โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีพี ชาวพอยแบงค์ชาวเลสซิตี้กันด้วยนะครับที่ผมมาเปิดคลิปแบบกระซิบกระซิบเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับจริงๆอย่างที่ผมไม่ได้ลงคลิปในช่องเนี่ยคือช่องผมบิน7วันนะครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับทุกคนผมกลับมาลงคลิปได้เลยนะครับแต่จริงๆอ่ะอีก 2-3 วันเลยแหละที่ผมจะลงได้นะครับแต่ที่ผมจะถ่ายคลิปนี้นะครับทุกคนรู้ไหมครับผมจะถ่ายคลิปอะไรนะครับวันนี้นะครับทุกคนก็คือไอ้หลังเนี่ยมันออกไปจากบ้านนะครับตั้งแต่เที่ยงนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันเข้าบ้านมาคือ5 โมงเย็นนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับก็คือดิวออฟเปียกเนี่ยนั่งคุยกับไอ้หลังอยู่นะครับแต่จริงๆอ่ะผมเดินไปแล้วนะครับแต่ผมรู้เลยว่ามันดูดแบบปุ้นๆมานะครับทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยเลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเนี่ยช่วยคือให้ทุกคนช่วยเมนว่ามันแต่มันไม่ยอมรับเว้ยทุกคนมันไม่ยอมรับไม่เป็นไรนะครับทุกคนผมมีของดีนะครับก็คือ ได้ยินเสียงปะ
ได้ยิน
นั่นแหละคือตอนเนี้ยไอ้หลังเนี่ยมันคุยกับพวกดิวอยู่มันปั่นกันอยู่นะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสภาพมันตอนนี้นะครับทุกคนไป
ได้เติมไหมเนี่ยได้เติมไหมเนี่ยเยอะเนี่ย
ว่ากล้องเอากล้องมาไหมล่ะ กล้องอ่ะ เอากล้องมาไหม ติดโทษอะไรวะ
อย่าเพิ่งไอ้หลังที่กูถ่ายคลิปนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
กูอยากรู้ว่าตอนเนี้ยมึงเมาไหม
ไม่เมา
เมาเบียร์ใช่ไหม
ไม่ได้กินเบียร์ด้วย
อ๋อ
แล้วตอนนี้เมาไม่เมา
ก็ผมไม่เมาอะไร ปกติ
น้ำหอมกลิ่นนี้แปลกๆนะพี่หลัง
เมาไหมอยากรู้
ผมไม่เมา
เฮ้ยแล้วมึงขึ้นเสียงกับกูทำไม
ถามผมถามรอบแล้วนะ
แล้วไปไหนมาออกไปตั้งแต่เที่ยงกลับมา5 โมงเนี่ยไปไหนมาเติมมันเหรอ
ไปอู่มาพี่ไปไก่เปียกมา
เอ้าเฮียอะไรกูไม่ได้ไป
อูอะไร
เปียกยังไม่ไปเลยพี่เปียกอยู่บ้าน
ไม่ได้เวลาแท็กซี่อ่ะ
เออโควิด
ไอ้เบียร์ดมมือดิ
อะไร
ดมมือ
ไม่มีครับตอนข้าวเลย
ดมมือขวาดิ
เย้ยน้ำหอมกลิ่นธรรมชาติ
เอางี้กูไม่ด่ามึงแล้วมึงยอมรับได้ไหม
ว่า
ว่ามึงดูดอ่ะ
พี่ถ่ายทำไมเนี่ย
เอา แล้วมึงดูดไหม
แล้วก็ผมไปลง YouTube อีกเนี่ย
เอา
เอางี้คือล่าสุดอะ
แล้ว ล่าสุดอะดูดไหมวันเนี้ย
ตะกี้บอกไป
ดูดไหมหลังสรุปดูดไหม
ไม่ได้ดูด
เอากูถามว่าดูดไหม ทำอะไรคืออะไรอันนี้คืออะไร
ไม่ได้ดูด
มันคืออะไรหลัง
ไม่ได้ดูดไม่ได้ดูด
เก็บทรงหน่อย
ก็ไม่ได้ดูดไง
เอางี้
งานยำหรืองานแห้งเนี่ย
โอ้โห
เอางี้งานบ้องหรืองานวานลำเนี่ย
งานในหรืองานนอกอะ
งานเดียวหรืองานคู่อะ
ดอกหรือต้นเนี่ย
แต่บางคุณเป็นไง
ไอ้มึงบอกแต่คุณเป็นยังไงแต่คุณอ่ะ
การไอใบเสด็จเป็นที่ตาย
เฮ้ยผมไม่ได้ดูดจริงนะ
โอเคไม่ได้ดูดใช่ไหมแต่ว่ากูมีของอะไรมาให้มึงด้วย
อ่า
เอาแหละเอามึงพูดแล้วนะมึงไม่ดูด
อันนี้ถ้าเกิดผมดูดใช่
อะไรเนี่ยอะไร
สามนิ้วสาบาน
สามนิ้วอะไร มึงสาบานหรืออะไรเนี่ย
สาบานว่า
อ๋อสาบาน
โดนตำรวจจับเลย
อ๋อคือสมมติถ้ามึงดูดปุ๊บ
โดนจับปั๊บ
อ๋อ โอเคแต่กูมีอะไรเซอร์ไพรส์มึงด้วยนะเว้ยอ่ะลองอ่านดูเนี่ย
จ้า
ลองอ่านดู
<laughs>
ลองอ่านดู
สำนักงานปปส ทดสอบสารเสพติดปัสสาวะ
ตอนเดี๋ยวมึงโดนจับจริงนะ
สำหรับกัญชาเอาก็มึงอ่านสิ
เอาเดี๋ยวกูแกะเลยมา
เฮ้ย
เอาทำไมอ่ะ
เอาอย่างงี้ดูดไม่ดูด ดูดไม่ดูดหลัง เดี๋ยวมึงเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยสรุปดูดไม่ดูดเนี่ย
ไม่ได้ดู
ดูดไม่ดูด
ไม่
ดูดไม่ดูด
โอ้ผมไม่ได้พูด
แต่กูถ้ากูตรวจปุ๊บกูให้เขามาจับนะ
โอ้แมว
เอ้าสรุปดูดไม่ดูด
ก็บริสุทธิ์ใจไงไม่ดูดก็ตรวจมาเลยก็ไม่มีผลเลยหรอก
ใช่
แบบสารมันอยู่เดือนนึงไงมันก็ไม่ได้
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่ะสรุปดูดไม่ดูดเอาวันนี้เอาแค่วันนี้ดูดไหมที่มึงไปตั้งแต่เที่ยงแล้วกลับมา5 โมงเย็นเนี่ย
ไม่ผมจริงความจริงเราเล่าให้ฟังนะ
อ้าวเล่ามา
ความจริงอ่ะ
อ่ะ
คือผม
เฮ้ยมาใกล้ๆดิ อ่ะเล่าใหม่เล่าให้กล้องฟัง
ความจริงอ่ะคือ ผมไม่อยู่บนห้องไงแล้ววันแรกนะ
อะไรคือยังไง
ตั้งแต่
ผมอยู่หรือผมไม่อยู่
ผมอยู่บนห้องแล้วทีเนี้ย
อ๋อผมอยู่บนห้อง
ผมเห็นเหมือนบุหรี่อะครับ นี่ยังไม่ทันเล่าเลยเหี้ยมึงขับทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเราต่อ
ผมเห็นหัวบุหรี่บนห้องไงคนดูและทีเนี้ย
หัวหรือมวนบุหรี่
หัวหรือมวน
หัวหรือมวน
บัว
โอเค อ่ะมึงเห็นอะไร
มวนบุหรี่นะครับคล้ายๆมวนแล้วทีนี้มันเป็นปากจรวดนะครับผม
อ่ะ
แบบว่ามันไม่เหมือนใครไง
แล้วก็จะมาใช้ของคู่กาย
เล่าใหม่อ่ะมึงเล่าดิ
แล้วทีเนี้ย
เอาสะดุดเฉย
โอ้ยยังถึงตอนไหนแล้วไอ้สัตว์เหี้ย
โลกโลกโลก
เดี๋ยวผมดูก่อนก็คือวันเนี้ยผมมันไม่ได้ไปไหนหรอก
อ่ะเล่า อ่ะ
แล้วมันผมอะนอนอยู่บนห้องแล้วทีเนี้ยมันมีกล่องโทรศัพท์ไงเขาดูแล้วแบบผมเปิดเล่นดูเนี่ย
อ๋อมึงเจออะไร
ก็คือผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะ
อ๋อ
แบบว่ามันเปิดมาน่ะมันเป็นบุหรี่เม็ดแดง
อ๋อมึง ก็มึงคิดว่ามันเป็นบุหรี่
ผมก็เลยแบบว่ามันคล้ายบุหรี่มันแบบผมไม่รู้นะมันเป็นอะไรอ่ะแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันผมลองจุดดูไงมีไฟแช็กด้วย
อ๋อ
ไม่เราจะดูดอะไรปกติไม่ดูดบุหรี่ไม่ใช่เหรอ
ปกติที่เราไม่ดูบุหรี่
มาอยากลองหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋ออยาก
ใช่ ผมเลยจุดดูนะครับคนดูมันมีสามตัว
อ่า
ผมจุดตอนนี้ไม่เหลือสักตัวแล้ว
ไม่ลองหรอก อันนี้ไม่ลองหรอก
แบงค์ เฮ้ยกลับมาก่อนเนี่ย
ไม่ แต่มึงไม่รู้ใช่ไหมคือไม่รู้คือไม่ผิดแล้ว
ไม่ ไอ้มวนแรกอะไม่เท่าไหร่หรอกแต่มวนสองมวนสามอะดูต่อทำไม
ลองไง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเราจะติด
สามรอบนะ
เราสามรอบเลยเหรอ
แล้วมึงดูไป3 ตัวมึงรู้สึกไง
มันก็ดีเลยมันฟิลกูดอ่ะ
เย้ feeling good เราเพลงฟังก่อนเอางี้กูจะ test ความเมาไม่เมาถ้ามึงไม่เมากูไม่ตรวจแต่ถ้ามึงเมากูจะ test ยังไงรู้ไหมกูให้มึงร้องเพลงให้คนดูฟังก่อน ร้องเพลงเพลงหนึ่งทุกคนเงียบห้ามขำ
หน้าโคตรเมา
เพลงอะไรวะ
มานี่ร้องเพลงเพลงหนึ่ง
A few moments later.
หลับหลับ
ทำอะไร
เอา แค่นี้ผมเป็นไรแค่นี้
นี่ ของช็อตของช็อต
มือแบบเปียกไปหมดอ่ะตอนเนี้ยมือแบบเปียกไปหมดอ่ะ
เรียกมาตอนนี้
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่เก็บตรงนี้มันดูดเนี่ยพี่มันดูดเนี่ยมันดูดเนี่ย
ดูเรียกกูไม่ได้ดู
ถ้ามึงร้องได้ท่อนหนึ่งอ่ะกูจะไม่ตรวจมึงแต่ถ้ามึงร้องไม่ได้คือกูจะตรวจมึงแล้วกูส่งมึงเข้าโรงพักนะ
ไม่ได้ ได้ lip sync ไง
นะ
lip sync ไงนะ
เย้ lip sync อ่ะโอเคโอเคร้องมึงเอ้ยมองกล้องดิร้องให้คนดูฟังดิอ่ะ ร้องดิ
เอาไอ้เหี้ยเปียมันหมดเหรอ
เอ้ยอย่าเลยหัวเราะอย่าหัวเราะ
A few moments later.
When you say it's not me,
เอ้ยเพลงอะไร อ่ะ
it's not my family
เย้อ๋อเพลงซอมบี้
ซอมบี้ใช่ไหมเนี่ย
ร้องต่อร้องต่อดี
ต่อดิ
ร้องต่อดิ
ร้องต่อ
ต่อร้องต่อเร็ว เร็ว
ไม่กูจะรั่วว่ะกูเห็นตัวเองในคลิปไอ้เหี้ย
เฮ้ยเร็วร้องต่อร้องเมื่อกี้มองวันนี้ไม่ได้มึงไม่ร้องเนี่ย
เอาเนี่ย
ร้อง
อ่ะขอตั้งแต่แรกแล้วกัน
เอ้ามึงก็ร้อง
Where you say it's not me, it's not my family, in your head, in your head, they are fighting
เย้ ต่อต่อต่อ
in your head,
เย้ เฮ้ยมันร้องคอมไปเนี่ย
in your head. มันไม่มีอะไรทำกันแล้วอ่ะพี่ กูว่ากูมาร้องเพลงให้ฟังไอ้เนี่ยกูจะหลับเลยอ่ะ
อันนี้รอดไหม
ซอมบี้ ไม่รอด ไม่รอดตรวจเลยตรวจเลยพี่คิงตรวจเลย ตรวจเลยพี่คิงเอาแกะเลย
ไม่ตรวจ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 
ตรวจทำไมตรวจไปก็เจอรู้อยู่แล้ว
โอ้โห
โคตรขาย
กูบอกก่อนนะลงคลิปนี้ไปอ่ะมึงออกไปไหนละระวังตัวเลย
พี่หลังขอพันลำหน่อยนะ
โดนหมายหัวพัทยา
มึงออกไปไหนอ่ะเราระวังหน่อยอย่างโอเคไหม
มึงระวังซีบีหัวทองนะ
เฮ้ย VR 300อ่ะ
ถ้าสมมติถ้า CBR 300ขี่มามึงยื่นอะไรเขา
ก็ไม่ทำอะไรผมก็ขับรถชิวเลยอ่ะ
เย้สรุปคือไอ้หลังเนี่ยเมานิดหน่อยเก็บทรงอยู่ไหม
ไม่เมา
ไม่เมาใช่ไหม
ใช่
โอเคก็คือหลังไม่ดูดใช่ไหมไม่ดูด 100%
100% เลย
แล้วที่เล่ามาไอ้สามมวนอ่ะเรื่องตลก
มองดูทำไม
พี่ผมขอได้ไหมผมขอได้ไหมพี่เรื่องเนี้ยอย่าจะด่าพี่ขอร้องละ
โอเคโอเคก็คือไอ้หลังเนี่ยไม่เมาใช่ไหม
ไม่เมา100%
โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เอางี้ให้ทุกคนเม้นก่อนว่าหลังเนี่ยมันดูดหรือไม่ดูดนะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์
เอางี้กัญชาไม่เคยทำร้ายใครนะครับ
อ๋อคือสมมติถ้ามึงดูดไปมึงก็ไม่เคยทำร้ายใคร
ผมบอกก่อน ถูกต้อง
แล้วเหล้าทำร้ายไหม
ทำร้ายมาก
อ๋อมึงเคยเมาเหล้าใช่ไหมเมาแล้วทำไม
เมาแล้วก็เลื้อนไงครับ
เกผ้า
อ๋อ แล้วก็ทาไม่เลื้อนไม่เลื้อนเนี่ย
ไม่เลื้อนไม่เลื้อนเลยเก็บทรงอยู่นะ
โอเคแล้วเรายิ้มมันดูฟันขาวๆเลยนะก่อนกลับเรายิ้มโชว์ฟันขาวๆเลยยิ้ม เดี๋ยวยิ้มยิ้มก่อนกูลืมเรื่องเล่ามีอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เรื่องสั่น
เย้ ฟันปกติอ่ะไอ้พวกทำขาวๆอย่างเงี้ยมันทำมาเท่าไหร่เป็นแสน
เออ
เฮ้ยไม่เอาเรื่องนี้ไม่เอาไม่ออกไม่ออกไม่เอาเรื่องนี้เอา
ดาราเขาทำเป็นแสน
ไม่เอาเรื่องนี้ไม่ออก
เรียนทำเป็นแส
ไอ้หลังทำเท่าไหร่
เอา
หลังทำเท่าไหร่นะ
ไม่เอาอะไรทำ
ไอ้หลังทำประมาณ 7,000 นะ
เก๊ทำมันเก๊เนี่ยผมทำมา100,000
เฮ้ยทำไมได้ราคา7,000
อ๋อส่วนลดโปรโมชั่นหมอใช่ไหม
ไม่ได้บิณฑบาตอะไร
เอาอาหารเลยครับผม
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
ไม่เอากูเสียเนี่ยไอ้เหี้ย